สวัสดีครับพลพัฒน์ธีรสุธนานะครับหรือพี่ตั้มนะครับเป็นเจ้าของ Bangkok Smart Clinic นะครับ เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณหมอโค้ชแนะนำให้ทำโปรแกรม Radius นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยฮะด้วยอายุที่มันมากขึ้นใช่ไหมฮะพี่ก็จะกังวลเรื่องแค่ความหย่อนคล้อยริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โปรแกรม Reset Young หรือโปรแกรม Radius นะคะ เป็นการใช้สารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่เรียกว่าแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์หรือ คา ห้า นะคะ ตัวแคลเซียมตัวนี้จะมาทำงานใต้ชั้นผิวหนังเรา ด้วยการดึงไฟโบรบลาสต์ออกมา stretching ให้เขาสร้างคอลลาเจนใหม่ สร้าง vascular ใหม่ ทำให้ผิวเราชุ่มชื่นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน type หนึ่ง คอลลาเจน type สาม อิลาสติน โปรตีโอไกลแคน หรือสารอาหารของผิว ทำให้ผิวเรา firm แน่นกระชับ แล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะ
เห็นชัดมากว่าใต้ตาเนี่ยฮะเห็นปะฮะฝั่งนี้ที่ฉีดแล้วเนาะมันก็จะเต็มขึ้น คุณหมอพูดคำหนึ่งว่าพี่ตั้มทำไมหน้าพี่ตั้มแบบหลวมมากเลยแล้วเฮ้ยหลวมยังไงอ่ะหน้าเป็นยังไงเหรอคำว่าหลวมคืออะไรแล้วหมอเอามือมาจับหน้าใช่ไหมฮะพอดึงปุ๊บ แก้มคือเนื้อแบบ ห้อยออกมาเลยแล้วก็อ้อหน้าเราหลวมขนาดนั้นหรอแต่พอฉีดมาได้สองสัปดาห์เองเนี่ยตอนนี้ฮะท้าให้มาจับเลยจะบอกว่า นี่ หยิบหน้าไม่หลวมคอลลาเจนแบบดีขึ้นถ้าบอกว่าอายุสี่สิบห้าไม่มีใครเชื่อเลยทุกคนคิดว่าสามสิบกว่าและคุณหมอมือเบามากๆ
สำหรับคนที่กังวลนะคะว่าตัวเองควรทำโปรแกรมการรักษาไหน สามารถมาปรึกษาหมอก่อนทำหัตถการได้ที่ Bangkok Smart Clinic นะคะ